สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคส พาโชคคนเดิมนวลพารวยครับ เมื่อนี้พอสอพาพี่พน้องมาตามแนวทางปู่ธุดงค์ปลดหนี้นะครับ อาตอนนี้พี่น้องก็เตรียมแคปเตรียมจดเด้อครับเตรียมสมุดปากกามาพร้อมครับ สดๆตอนนี้เลยครับปู่ธุดงค์เพิ่นก็มาแล้วครับเมื่อนี้เพิ่นมาถึงบ้านอีกแล้วครับเพิ่นมาถึงบ้าน เพิ่นสิมาให้แนวทางชุดปลดหนี้ธกสว่าซั่นได้ยินแว่วๆนะครับ ตอนนี้พี่น้อง YouTube ก็
โอเคจะเขียนเอา
เต็มแล้วครับ พี่น้อง YouTube ก็ กำลังสิบันทึกนะครับ ไปพี่น้องไปเตรียมสมุดปากกามานำเด้อครับ มาเอาชุดปลดหนี้ธกสนะครับ ของปู่ธุดงค์ปลดหนี้เขามาหลายงวดติดแล้วเด้อครับ ปู่ธุดงค์ปลดหนี้ครับ ใครมีหนี้ห้ามพลาดนะครับ
เจ็ด
เออเจ้าเขียนสามตัวจะวงไว้เลยวงไว้เขาไปซื้อเลย
หกเก้าเจ็ด
อืมถ้าฟันว่าได้หอน
ปูหอสิบ่แม่นเป็นแปดหกบ่ปู
เอ๊ะเป็นหยังก็เขาบ่รู้จักแล้ว
หกเก้าเจ็ดติปู
อืม
หกเก้าเจ็ดนี่ว่องไว้เลยบ่ปู
หกเก้าเจ็ด วงไว้เลย
หกเก้าเจ็ด
เพราะว่าเขาจะไปซื้อคือกันนี่
เอา
ตัวใดชุดใดนอที่ ที่ให้พี่น้อง เอฟซีเพิ่นไปปลดหนี้
บ่ฮะ
หลายเนาะ
อ่า
เอาเม็ดเดียวรถปูตัวใดก่อนที่สิให้เพิ่นไปปลดหนี้ปู
ครับครับ
วิ่งหกตัวเดียวนี่แหล้ว
วิ่งหกตัวเดียว
วิ่งหก นั่น
เม็ดเดียววิ่งหก
นั่นนั่นนั่น
อ่า
ว่างานเขายังบอกว่าวิ่งเจ็ดตัวเดียวอยู่เนาะ
บาทนี่
หกตัวเดียว
ครับ
งวดที่แล้วปูบอกว่าวิ่งเจ็ดตัวเดียวงวดนี้วิ่งหกตัวเดียวคันผู้ใดเป็นหนี้ธกสอยากเอาไปปลดหนี้ธกสซื้อเลยครับ
เอา
มันบ่แมน ผู้ผู้อยากได้เงินเนี่ยซื้อเอา
ครับ
ครับ
คันผู้อยากบ่อยากเสียเงินจะซื้อ เอาไปติดไว้ฝาเฮียนไว้
ฮะ
ครับ
บ่
ให้มันออกเออออกเรียกออกดีดีตัวเอารุ่นค่อยเบิ่งก็ได้
อ่าผู้เพิ่นอยากเอาไปปลดหนี้นะผู้ผู้อยากเอาไปปลดหนี้ให้ซื้อรถหกตัวเดียวโคโล
เออ วิ่งพันหนึ่งก็ได้สามพันหนึ่งตัว
นั่นเห็น
ไม่ วิ่งเท่านั้นมันบ่ปลดหนีบ่ได้ละปู
มันบ่แมนบ่ให้เป็นหนี้หลายปานนั้น ผู้เป็นหนี้หลายก็ซื้อหลายเองดอกเขาบ่ได้บอกยากดอก ว่างานก็ว่าเก้าเจ็ดเก้าแปดแต่มันออกข้างบนข้างล่าง
งวดนี้วิ่งหกตัวเดียว
หกตัวเดียวมันได้หกเจ็ดเด้
วิ่งหกตัวเดียวก็ใส่หกเก็บตัวเดียวโคโลซะไปยังละปู
อันนี้อันนี้เลข เลขวันทุ่มมันออก เนี่ยเลขเลข เลขทุ่มทุ่มนี่มันถึงนี่มันใส่นี่เจ็ดแปดเก้านี่ แปดหกมาหกแปดหก ถ้าเขาซื้อสองตัวนี่เขาซื้อแปดหก หกห้านี่นี่นี่ เลขทุ่ม
เอาหน้าปูซะเนาะ
นะเขาว่าย่านว่าว่าได้ซื้อเก่งยีนมาลด
อันนี้คือลายมือปูเด้อนี่
ว่าซื้อเก่งยีนมาลด
เลขวันที่แปดหก
เด็กมี
แปดเก้าห้าหกห้าแปดศูนย์เนี่ย
มีตีคู วงไว้เข้าเจ้าน้ำ วงไว้
มันเป็นเลขวันที่ปู
เด็กวันของมันเด็กประจำวันมันที่ออก เลขมันขึ้นมันลงดิสุดนี้ บางทีมันก็ติดขึ้นติดลงเขาเรียกว่าฮะ
ปู จับคู่ให้นะครับ ว่ามักหกวิ่งหก
จับคู่จังไดยังบอกแล้วว่าเห็นสิ
จับติดแล้ว
จับคู่จังไดอีก
จับคู่หกคู่หยังครับ
อ๋อก็ยังบอกเลยซุ่มหาสามซุ่มเจ็ดหนึ่งซุ่มมือหก
ติดหกก็หกเก้า
ศูนย์หก เก้าสามมูเนี่ย ยังบอกเลย
หูบดีปัน
จะมาตัวนั่นตัวนี้อีกผมว่ารู้จัก
หูหูบดีปันได้
มันบ่แมน บ่แมนหูดี เพราะว่านี่ หาสาม
ครับ
บัดนี้เลขสามตัวหกหนึ่งแปดบ่
หกหนึ่งแปด
หกหนึ่งแปดจะเอาเลขหกมาไว้ทั้งหลังนี่ ถ้าเลขมันออกเลี่ยนจะก็ซื้อ เจ็ดแปดหกนี่เลย
เจ็ดแปดหกนะครับ
เออแล้วก็ กันมันออกกันมันติดเจ็ดบ่เจ้าก็เจ็ดเจ็ดหนึ่งคืออะไร แล้วก็ศูนย์หก เก้าสามคนตัวเลขข้างบน บางหันเฮ็ดจังไดเจ้าว่า ชุดก่อนก็ยังบอกอยู่ เก้าแปดหนึ่งสี่แปดหนึ่งจะเห็นบ่
ครับ
คอยบ่ได้บอกว่าให้เขียนลงหันนี่เขาบอกไปเลย นี่คือกันนี่หกเอามาไว้ทั้งหลังสิ กูจักว่าเลขข้างบนนี่มันฉีกกันบ่
ครับ
มันถ้ามันออกมามันก็สีมาข้างล่างนี่แปดหกจังซี่
อืม
มันบ่หนีไกลกันเด้ คันติดแปดเลขยังแปดงวดนี่ คันแปดหกแปดสองเท่านั้นเลขออกบ่ออกใจ แต่ว่า ตุ้มตุ้มแปดสองมัน นี่มันได้แปดหกมันบ่แปดเก้ามันบ่มันบ่หนีบัดนี้
ครับ
หาเทียมันมาเจ็ดนี่บ่เจ็ด เจ็ดแปดเก้ามันบ่ก็เลขมันเลี้ยงเล่น นั่งบ่ถ้ามันเลี้ยงแล้วมันจังสิหาบเลขจังสิหาบ มันบ่เบิงบ่แม่นเบิงมาเจียวเทียวเด้ ยี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีนี่เบิ่งเลข
สูตรนี่บ่ปู
แปดหกแปดเก้า
นี่ล่ะเลขเลขในหนังสือเด้นี่
หกห้าแปดศูนย์
ถ้าว่าเลขกันเลขที่ทุกมันก็บ่ได้ออกมาเลขกัน ลักตัวมันจะออกเดี๋ยวก็ค่อยเดี๋ยวก็ขึ้นหาก่อน มันมีเกียรติมีเก้ามีหนึ่งเลขทุ่มหลักมันจะออก ก็เลยว่าให้
มีเจ็ดมีเก้ามีหนึ่ง
เลยว่าให้เจ็ด หกเก้าเจ็ดมันบ่ ที่เขาบอก มันเลขเลขจุ่มมันนี่นะ บางทีมันก็บ่ออกบนน้องจะมันออกล่าง แต่มันออกล่างมันจะออกแปดหกเลย
ครับ ขนออกล่างยีมาแปดหก
อืม
ครับ
เราเลขไว้ในสามตัวต้นมากต้นมาเลขเลขลักษณะที่นี่ มันสือถืออยู่คู่เดียวนึงอยี่นี่
ครับ
ภายในสามตัวนี่
อืมแค่ในสามตัวมันจะออกเลย
ครับ
ผู้ใดลางคนเขาก็ว่าสองมันบ่
ครับ
แต่ว่าสองแปดสองเขาไปอยู่กันนวลเนี่ย เขาไปเคย ไม่ออก บ่ให้เงินไว้ <laughs> ห้าสองแปด อันนี้ปูวันได้เงินอยู่ซั่นนะไปเอาไปเอามาเขากินเรากันแต้วอยู่พุ่นนะเอาไปเอาเงินมาซื้อเรากิน เอาหัวซาพระจ้ะ
มาเด้อ
นั่นแหละโค้ง
มาหาแนวไปปลดหนี้เด้อพี่น้องเอ้ย
โค้งสุดท้ายเลยเด้
โค้งสุดท้ายแล้วบ่ปู่
จากบันตอนน้าเพิ่นแล้วสิเบิ่งอยู่ดีอยู่เนี่ย บ่ได้ไปได้แดดฮ้อนไหม
บ่ ชุดใดน้อชุดปลดหนี้มาที่หลังหมู่บ่ได้ยิน
ตัวนี้ล่ะชุดนี้ชุดเก่า
เอาตัวใดไปปลดหนี้บาดมือนี้
เก่าอยู่
อืม
ตัวเน้นตัวนักมือนี้อยู่ไสน้อนี่
อืมนี่วงกลม นี่วงกลม
เดี๋ยวยังไปปลดหนีก็ไม่เจ้าเงินตันตัวเดี๋ยวยังไป เอาคนได้ปลดหนีเขาก็บอกด้วย
หกเจ็ด
หกเจ็ดล่างบอก
ข้างล่างหกเจ็ด
สามหก
สามหกล่าง
เจ้าวงสามหก สามหกห้าสาม เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
ซื้อสองสองค่อยถือดี ศูนย์หกเก้าสามบางทีนะ
นี่บ่ปู วงกลมแล้วนะ เจ็ดหนึ่งห้าสาม
เจ้าวงซุ่มศูนย์ศูนย์นี่ไหมศูนย์หก
หกเจ็ด ศูนย์หกอีกบ่ปู
ศูนย์หกกับเก้าสามนี่นะ
ศูนย์หกกับเก้าสาม ใส่นอกปากกาแดงมาให้นะ
เลขตัวเด่นของมันนี่มี ห้าสามเจ็ดหนึ่ง
ห้าสามเจ็ดหนึ่ง
ศูนย์หกเก้าสามพวกตัวเด่นของมัน ร่วมเลขล่างนี่มันหนึ่งห้าสามเจ็ดสามหกเจ้าวงสามหกรถ
วงเหมือนจุดตัวบ่ตาเจ้า
จนพอมาซะนะ
หาเก้านี่เจ้ากระป๋าบ่ได้ได้หาเก้า
เนี่ย ห้าเก้าอยู่วงอยู่บ่ปู
บ่วงก็ได้ก็เจ้าหูจักอยู่ดอกวงนี่ก็เจ้าได้ยินอยู่ ผู้ก็เจ้าฟังผู้ก็จะเบิ่งคลิป
เออเอาพอแล้วล่ะ
ขันตัวใดว่องสองซ้อนนั่นพี่น้อง ดึกเอารถครับเน้นเอาเลยครับ
เน้น
บางหันมันได้เดี๋ยวสิว่าไปฟัง เลขบางหันมันได้เก้าเจ็ดเก้าแปดมั้มันถือทั้งบนทั้ง
วิ่งหก
บ่มีผู้เบิ่ง
ล่างกันบ่
วิ่งหก
บัดนี้งวดนี้มันได้หกเจ็ด เลขหกเจ็ดนี่ เลขนี่มันขึ้นมันลงเลยซื้อ
ตัวหกเจ็ดบ่ปู
แต่ว่า เลขล่างนี่มันได้สามหกเนาะ เลขบนมันได้ห้าสามเจ็ดหนึ่ง
วิ่งหก ตัวเดียวโคโล
วิ่งหกตัวเดียว วิ่งหก ว่างอะซื้อบักโม่ยี่สิบบาทของเขา น้ำแมวแมวเก็บบันบันม่วง
เอาแคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ ทางช่องนวลพารวยนะครับ
พอซุ่มซุ่มมาซุ่มมาเจ้า อยากหยังบ่ขอจะเอาเงินไปซื้อหยังมื้อนี้
โอ้ปูสีเหลี่ยงเด้อเมื่อนี่ปู
อย่าเดียวมา
<laughs> เอาก็ไปกินน้ำกันละ <laughs> กินก็ละเครื่องขวด
เว้าซื่อๆเนาะนี่ได้แต่เงินประตูนี่สิบบาทนี่
เงินพ่อใหญ่ปีจ้า
ปู่ธุดงค์ปลดหนี้
พอพากันไปซื้อน้ำขวดน้ำหยังมาสู้กันนี่นะผู้ใดมักหยังก็ซื้อเอาตัวเนาะ
ข้างบนมีห้าสาม
พอสิให้ไปอยู่จักร้อยหนึงเอา
หกหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง
ร้อยหนึงก็ไป
มีเงิน
หกเก้าศูนย์หก
ซื้อข้าวขาหมูมาสั่นเท่านั้นแหล้ว
มีเงินบ่เนี่ย
เก้าสามนะครับ
มีเงินเอา
ล่างมีหนึ่งห้าสามเจ็ดสามหก
อ่าคณะก็
หกเจ็ด
แคปหน้าจอเด้อ
เก้า
โทรศัพท์
ครับ
ห้า
ฮ้อน